สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ตอนช่วงเช้านะครับ มีการในส่วนของการเช็คตรวจหีบบัตรเลือกตั้งนะครับ ช่วงนี้ก็หลังจากเสร็จจากนั้นก็แต่ละหน่วยพื้นที่นะครับ ก็จะพากันไปเคลียร์พื้นที่ของแต่ละจุดเลือกตั้งของตัวเองนะครับ ผมนี่ฮะอย่างตรงนี้ก็คือจุดเลือกตั้งบ้านหนองกระจานตำบลหนองโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็คนที่คณะกรรมการนะครับ ก็จะทำการกวาดเช็ดถูทำความสะอาดนะครับบริเวณที่ทำการเลือกตั้งนั่นเองนะครับก็จากนั้นก็จะมีการติดป้ายนะครับ ติดป้ายวางแผนการวางตู้วางต่างๆณจุดตำแหน่งต่างๆที่ได้กำหนดไว้นะครับเนี่ยก็ช่วยกันนะครับผมช่วยกันนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ เพราะว่า 1 ปีเรามีครั้ง เพราะว่า 4 ปีเรามีครั้งเดียวนะครับเนาะเรารอมาตั้งนานนะครับ ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ แต่ละจุดแต่ละพื้นที่นั่นเองนะครับเนี่ยติดป้ายเลือกตั้งเช็คความเรียบร้อยนะครับ เช็คความถูกต้องความเรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดต่างๆนะครับ ก็วันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 14 พฤษภานะครับ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เชิญชวนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเนาะใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับ ในการเลือกผู้แทนนะครับเข้ามาดำรงตำแหน่งนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ เป็นผู้แทนของพี่น้องนะครับ ก็เชิญชวนนะครับมาใช้สิทธิ์กันนะครับ อย่านอนหลับพับสิทธิ์นะครับ ชอบพรรคไหนคนไหนก็กาเอานะครับ ให้ถูกต้องนะนั่นเองนะครับนี่ฮะก็ทุกพื้นที่นะครับ จะพากันทำความสะอาดอย่างที่เห็นเลยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับผมเนี่ยผูกติดป้ายอะไรยังไงก็จัดไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมพรุ่งนี้ใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ เพื่อรวมพลังที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเรานะครับ รักใครชอบใครก็เก่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ